เอาล่ะครับทุกคนเรามาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับวันนี้อ่ะรอบนี้เราก็จะมาเล่นชุดระดับตำนานเนาะแกจะเป็นสีม่วงแทนเนาะรอบที่แล้วเราก็เล่นชุดอะไรนะชุดแต่งกายไปแล้วเนาะรอบนี้เราก็มาชุดนี้ต่อเลยไปค่ะเริ่ม
น้องโดดดูหน่อยเมืองไหนใครลง
อยู่ที่ปลาหมึกเวอร์มากนี่แหละไฟเฝ้าที่รอคอย
แต่ตอนนี้ตายก่อน
ฮะ
โดดไปมันโดดไปเลย
ปืนแกจะเอาปะ
แบบไหน
skin ใหม่น่ะ อัพเวลได้ด้วย
มึงอาจจะพาลงไหนดอกเนี่ยคือใคร
ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากแต่ขอร้องนะอย่าหงฟ้าก็พอคุณพี่นั่นแหละ happy สุด
กลัว
จบโพชิโนก็ได้ เราจะอยู่โพชิเน็กเองนะคะใครจะทำอะไรก็ไปทำเลยนะคะ เราอยู่ทีมปลาหมัก ปลาลามีอะไรให้กระทอยแกะไหมจ๊ะ มีทุกอย่างเว้นเปิ้ล
ได้ปืนแล้ว
M60 นี่นะคะ ไม่เล่น
สิ่งนี่อะไรสนุกใจมากๆเล่นไม่เป็น
มีปืนอื่นให้กระเทยเล่นไหมล่ะงง นั่นแหละปืนยิงยุงคู่ไปเลยค่ะหนึ่ง ปืนกบค่ะ รอด มันปัง
ขยะ
ปังมาก
มันอยู่ข้างหลัง
ปัง
ดีท่าน คิดถึงบีบอมจังเลยในบ้านมีเหรียญ500นะในกลางนะคะ
อยู่ๆเพื่อนก็ขับรถมาหางงมาก เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ขนาดนั้นน่ะ
ฉันอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในทะเลอยู่นี่ ที่อยู่เพื่อนก็มาหางง
คิดถึงเพื่อน
แต่ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ มาทั้งตีละ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
มีสายยิงตั้งเยอะอีดอกเอ้ย
ว่าแล้วแกจะไปทำไมวงฟ้านะแกไม่เก่งนะแกก็อย่าหาไปเนาะ ให้คนที่เป็นปีศาจนะไปค่ะ
ถ้าทำหนึ่งสี่นะ
เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราไม่ต้องไป
ก็เรามีตัวทุบอยู่
ค่ะ ตัวชุบที่มีดวงกับการชุบที่สุดเลย
แล้วก็ให้ตัวทุบด้วยทุบไป
เอ้ย
ไม่มี
M60 อยู่บ้านนั้น
อีดอกบ้านไหนอะสูงอยู่เป็นร้อย
อยู่ข้างบ้านอัว
ข้างบ้านบัว
เนี่ยบ้านเนี่ย
ข้างบ้านบัว
ใช่หรือเปล่าวะ
เอ็ม
ใช่
โดนอะไร
ของอยู่นี่
เอาไปก่อนเถอะ
เอาไปก่อนไม่ได้
ใช่เอาไปก่อนอะได้เพราะว่าอย่าเรื่องมากก็พอนะคะมีให้ก็เอา
ไม่เอาไม่อยากได้
เดี๋ยวจะไม่ได้เล่น
ถึงมีกูก็ไม่ได้เล่นนะมึงดูสภาพ
เราต้องทำอะไรทุกอย่างกลางแจ้งค่ะ
มี
นั่นแหละค่ะรอด ไหนเมื่อไหนมีผู้ชายคะต้องการผู้ชายมากเลยค่ะตอนนี้
เนี่ยที่มันลุมกูเมื่อกี้สามตัวเป็น
อุ้ยมีคนชุบวง
ยืนมองสีแดงมันวิ่งผ่านเฉยๆมันไม่ได้ชุบ
วิ่งผ่านได้เยี่ยงไร
มีเมียมันหน้าดอกกูเกือบตายแม่เนี่ย
อันนี้โดนอะไร
ใครยิงไงวะ
ใครของใคร ของเพื่อนหรอ
กู ของกู
อ๋อของเพื่อนอ๋อ ยิงไปสักเต็มแมปเลย
ดีนะมันตาย ถ้ามันไม่ตายกูก็ตายแล้ววะตรงเนี้ยเพื่อน support ดี support ทีมข้าง
เอาก็ไม่รู้นะว่าของใครก็ยิงไปก่อน เดี๋ยวก็แช่มเอง สักวัน
เออเพื่อนรัก ก็สุดเยอะจัดดอก
ไม่มีใครทำให้เท่าแก่เท่านี้แล้วชีวิตนี้น่า
จริงๆก็ไม่ต้องการหรอก
เอา ดีนะคะ
เดี๋ยว
ทำดีไม่เคยได้ดีเลยงง
เย็นนะ เออไม่ต้องไม่ต้อง
ฉันหวังดีนะเนี่ย
นี่ศพใครศพกูเองตรงนี้
ของอยู่นี่
หมดไหมหมดไหมมีไม้ซบมีอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วหรอ ว้าว อันนี้ชอบอันนี้เลิฟอันนี้รักเลยอันนี้แบบข้างรักเลย ไปไหนต่อคะ
แม่งตายว่ะ
อุโทกรระเบิดหรอแต่ไม่มีกระสุนนะรอดเกินคุณนาคะ
ของอยู่นี่
นี่ไงกระสุน
เธอเหรียญ
นี่ไงกระสุน
ไม่ ไม่อยากได้กระทรวงกูไม่ร้อย
ในปืนตะกี้นี่ค่ะ thank you มีโอกาสจะได้รักคงค่ะ ไปเพื่อน เราไปตามหารักแท้ของเราดีกว่า เวอร์ชันกระสุนปืน
อุ้ย ไม่มีสโคปอ่ะ
ทำไมไม่มี
ไม่มีตังค์
ไปตามเบอร์หนึ่งแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ใครปลดล็อกคลังแสงแล้วอ่ะงง
ค่าแฟนมันดูปลดล็อก
ยังไม่ทันได้อัปเกรดหรอ ถ้าจริงนะมีใครเคยอัปเกรดบ้างคลังแสงอ่ะ
คนที่รวยๆ
ตัดภาพตี้เราคงไม่ได้อัปเกรดหรอกค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ชอบมีภัยเหลือเกิน
มีตังค์
ทุกคนต้องชอบมีเรื่องมีราวเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เหมือนราดาดัง
ไม่ได้เกิดเลยนะ
ไป มีรักแรกเท้าได้หรือเปล่าคะคอนเพล ดีซ่า
ไม่มี
ผู้ชาย มาโรงงานแล้วต้องมีผู้ชายเท่านั้น
ก็ทีมึงนี่ไงสองหน่อเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะไม่เอา
รวมมึงก็เป็นสามหน่อแล้ว
ฉั
ปืนแดงอุ้ยปืนไฟ
นยิงแท้ขนาดนี้
ของอยู่นี่
เมืองนั้นน่าจะมีแกเมือง อะไรนะ
หอ
หอไอเฟล
อืมไปไหนมึง
ไปค่ะไปดูค่ะเรื่องนี้เราต้อง อยากเรียกเห็น มันช่างเงียบกริบซะเหลือเกิน
พบศัตรูแล้ว
ไม่กระเป๋ากูใส่ได้ ไม่ใส่สุดกินไม่ได้ มีคนเหรอ ดูเลือดเพื่อนกูก็รู้แล้วนะไม่ต้องถามดอกมัน
มีติดอย่างเดียวรู้ปะ
เนี่ย
ตรงไหน
นี่
จะดูดเลือดโอ้โหเลือด
ไม่ทันดอกเพื่อนเลย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไหลเป็นน้ำเลยคุณพี่ ตรงไหนก่อน
ลงมาอีกมา
ว้าว
หลบหลบหรือปะ
บนป้อมบนป้อมมีนะ
แถวนี้
แกเอ้ยบนป้อมนั่นน่ะ
เยี่ยมเลย
ต้องเป็นระยะ
โอ้ยยิงวันนี้จะคิดให้วันไหนคะงง
ช่วยด้วย ก็มาดิ
หมดไป
ชุบหมดพร้อมบวก
ยิงไม่โดนใครหรอก
ยังไม่ได้ชุบเลยชุบหมดที
ยิงไม่โดนใครหรอกชีวิตดีนะบอกให้อร่อยเลย
เพื่อนหนึ่ง
ศึกนี้เดือด ใครจะครองแชมป์
จะเป็นเปิดเลยอะ แต่แนวดัดท่อ อิวเอ้ยบนป้อมค่ะ
ไม่อยู่บนป้อมค่ะ
นั่นแหละค่ะเลิศ เอาปืนเอาแกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ บังอาจมาก มีปืนอื่นปะ
เดี๋ยวกูจะเที่ยวไปมึงอ่ะ
ฮะ
กูว่าจะเป็นฟิวนะเพื่อนจริง
ทำไม
ไปเด่นเป็นฟิวนะ
ไปตรงนั้น
อยากได้ปืนอื่นค่ะหนึ่งมีปืนอื่นให้กระเทยไหม ยิงใครปะป๋า นายก่อน โยนี่นี่เองตัวเองออกมาค่ะอย่ามาเนียนนีแถวนี้ไม่ชอบ หนัง airdrop หนัง airdrop หนัง airdrop อิ๋ว
มึงรอกูแป๊บนึงกูเข้าวงมึง
หนัง airdrop ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ดาว
รอด ชอบให้บอก
ตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
เพื่อนมาดูเพื่อนมันก่อนอ่ะ เข้าวงไม่รอเพื่อนหรอก
แกทำถึงอยู่แล้วแกแหละ
ใช่ไหม
เข้าวงดีกว่าแกปะใครตะโกนอะไรไม่มีเพอเจอ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
งงอ่ะ
ข้างบนมีคนว่ะเธอเอ้ย
กูยังขึ้นไม่ถึงวงเลย
ตอนนี้เหลือ18คนแล้วค่ะคุณพี่
กูว่าเหลือ17นะมึงเป็นควายไม่ใช่คน
เอาอีนี่ ชอบแว้งกัดเพื่อนเหลือเกินเป็นไรอ่ะ
สุดจะเข้าวงเร็ว
ไม่กูไม่ใช่แมว
โอ้ยแกข้างหน้าอาจจะมีคน
ลูกกู
เฮ้ยมีคนตีกันว่ะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ฮีโร่ เลย
เกือบขีดเวอร์หัดรังแกกระเทยเยี่ยงนี้ได้อย่างไร กระเทยเจ็บมาก
คนโดน มีคนเปิดโดนนะ
โดนไหนโดนไหน โดนอะไรโดนอะไร
หัว
ไหนโดรน ไม่มีหรอกเพอจะไปเจอหมดใครมาเปิดทางนี้
มันเปิดอยู่แล้ว ละวิ่งมาหนึ่งมีใคร วิ่งโจรโอเค
ตรงไหนวะเธอ
มีวิ่งไวใช่ปะ
อยู่ไหนคะหนึ่งหาไม่เจอแล้วหนึ่งแมท
มาหาใคร
หาคน
นี่ดอกอยู่นี่ต้นเลย
แล้วอันนั้นแดงๆคืออะไร
โจร
ฮะ
มีระเบิดลงหัวกูเมื่อกี้
แกเออ
ดอกระเบิดลง เพียเลโซนเหรอ
แดงๆคืออะไรอ่ะมันปุ้มบัมบุ้มบัมได้ด้วย
เมื่อกี้มันลงหัวกูเลยเนี่ย
มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้กูก็มากับมัน
ซื้อของก่อนค่ะหนึ่ง
น่า ระเบิด
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เอาแตกหนึ่งตีแล้วเอาอะไรอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ข้างบนหมดเลยบอก
ไม่รู้แต่เมื่อกี้กูยืนมันยิงกับข้างบนกูก็อยู่ข้างบน
นั่นนั่นนั่นตรงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ตรงเบอร์หนึ่งมีเรื่องมีราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งค่ะคุณพี่ ถ้าฉันสกายเลอร์ไปนี่เพื่อจะโกรธปะ
นี่เขาเราคือ
โชว์ฟอร์มนี้
เรือตัวเดียวเรือตัวเดียวเรือตัวเดียวว้าวหมดแล้ว ที่หนึ่งได้ไงงง ฉันยังไม่ได้ทำอะไรหรอกชีวิตนี้นะแค่วิ่ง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 แล้วก็ชนะเลิศ
คือพี่อีกไปแล้วกัน
แล้วก็บวกไปเลย68ค่ะนี่
ทำ
ไดมอนด์วีชัม
8 คิวเองอะ
เอาล่ะค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเอาล่ะค่ะวันนี้ก็พอกันแค่นี้เนาะบ๊ายบาย